ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC สร้างผลกำไรสูงสุดใน 100 อันดับแรก ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC เพิ่มสูงขึ้นอย่างรุนแรง และได้กลับมาอยู่ในอันดับที่ 24 ของ CoinMarketCap อีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ เหรียญ Luna Classic LUNC เป็นเหรียญที่ทำกำไรหลักจาก 100 อันดับแรกของสกุลเงินดิจิตอลโดยเพิ่มขึ้น 50.58% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา LUNC ได้มีการเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา 4 วันติดต่อกันและเพิ่มขึ้น 77.36% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังกลับเข้าสู่ 30 อันดับแรกอีกครั้งโดยจัดอยู่ในอันดับที่ 24 ของสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในขณะนี้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาปริมาณการซื้อขายสำหรับ LUNC นั้นเพิ่มสูงขึ้นถึง 83% โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 3.3 ล้านล้าน นักวิเคราะห์เชื่อว่าแนวคิดข้อเสนอภาษีเพื่อลดอุปทานหมุนเวียนของ LUNC อาจจุดประกายให้เกิดการชุมนุมในโทเค็นภาษี 1.2% จะถูกนำมาใช้ในธุรกรรม LUNC ทั้งหมดรวมถึงการโต้ตอบกับกระเป๋าเงินและสัญญาณอัจฉริยะหากยอมรับข้อเสนอภาษี 1.2% ค่าใช้จ่ายจะถูกโอนไปยังกระเป๋าเงินที่เผาไหม้ที่เทอร่ามอบให้ซึ่งจะทำให้อุปทานของ LUNC นั้นลดลงเป็นอย่างมากนักลงทุนเทอร่าส่วนใหญ่เชื่อว่าแผนการลดหย่อนภาษี 1.2% ยังคงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับการชดเชยความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเครือข่ายระเบิดในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากการล่มสลายของระบบนิเวศของเทอร่าชุมชนได้นำข้อเสนอวิธีแก้ปัญหาหลากหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือการนำข้อเสนอ 1623 มาใช้ซึ่งส่งผลให้เกิดการสร้างห่วงโซ่ใหม่และการเปิดตัวโทเค็นใหม่สำหรับผู้ใช้ระบบนิเวศของเทอร่าเชนดั้งเดิมถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Terra Classic ในวันที่ 28 พฤษภาคมปี 2022